พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า การดำเนินชีวิตและการปรนนิบัติตามแผนการบริหารของพระเจ้าเกี่ยวกับคริสตจักร สัปดาห์ที่สาม การรู้จักหลักความจริงอย่างครบถ้วน วันพุธเลขโรมันสอง พระเจ้าทรงปรารถนาให้เราทุกคนรู้จักหลักความจริงอย่างครบถ้วน อาราบิกหนึ่ง การฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้าคือการฟื้นฟูการรู้จักหลักความจริงอย่างครบถ้วน วงเล็บหนึ่ง การตกต่ำของคริสตจักรในวันนี้เป็นผลมาจากการเพิกเฉยต่อหลักความจริง วงเล็บสอง การฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้าในวันนี้คือการฟื้นฟูหลักความจริงอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในพระคำอันบริสุทธิ์อย่างครบบริบูรณ์ อาราบิกสอง เปาโลไม่เพียงเป็นอัครทูตตามความเชื่อเท่านั้น แต่ยังเป็นอัครทูตตามการรู้จักหลักความจริงอย่างครบถ้วนด้วย วงเล็บหนึ่ง ความเชื่อคือการต้อนรับทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงวางโครงการไว้เพื่อเรา ทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำเพื่อเรา และทุกสิ่งที่พระเจ้าประทานแก่เรา วงเล็บสอง ในหนังสือหนึ่งและสองติโมเธียว เปาโลเน้นย้ำถึงความจำเป็นที่ผู้เชื่อทั้งหลายต้องรู้จักหลักความจริงอย่างครบถ้วน วงเล็บสาม การรู้จักหลักความจริงอย่างครบถ้วน คือการทำความเข้าใจถึงหลักความจริงอย่างถี่ถ้วน เป็นการยอมรับอย่างครบบริบูรณ์ ถึงความเที่ยงแท้ของเรื่องราวฝ่ายวิญญาณและศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดที่เราได้รับผ่านความเชื่อ อาราบิกสาม ผู้เชื่อทุกคนจำต้องบรรลุถึงและคงอยู่ในการรู้จักหลักความจริงอย่างครบถ้วน วงเล็บหนึ่ง ผู้เชื่อทุกคนมีศักยภาพที่จะบรรลุถึงการรู้จักหลักความจริงอย่างครบถ้วน วงเล็บสอง การรู้จักหลักความจริงอย่างครบถ้วน คือการรู้ถึงหลักความจริงอย่างครบบริบูรณ์ การรู้ถึงหลักความจริงเช่นนี้เป็นการปกป้องอย่างหนึ่ง สัปดาห์ที่สาม วันพุธ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า หนึ่งติโมเธียวบทที่สองข้อสี่ ผู้มีพระทัยประสงค์ให้คนทั้งปวงได้รับความรอด และให้รู้จักหลักความจริงอย่างครบถ้วน ติโตบทที่หนึ่งข้อหนึ่ง เปาโลผู้ทาสของพระเจ้าและอัครทูตของพระเยซูคริสต์ตามหลักความเชื่อของผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกไว้ และความรู้อันเต็มเปี่ยมที่มีต่อหลักความจริง ซึ่งสอดคล้องกับธรรมนั้น เปาโลไม่เพียงเป็นอัครทูตตามหลักความเชื่อเท่านั้น แต่ยังเป็นไปตามความรู้อันเต็มเปี่ยมที่มีต่อหลักความจริงอีกด้วย หลักความเชื่อมีไว้เพื่อใช้ต้อนรับทุกสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงวางโครงการไว้เพื่อเรา ทุกสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกระทำเพื่อเรา และทุกสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้แก่เรา ความรู้อันเต็มเปี่ยมที่มีต่อหลักความจริงก็คือความเข้าใจถึงหลักความจริงอย่างถี่ถ้วน ซึ่งเป็นการยอมรับและชื่นชอบอย่างครบบริบูรณ์ที่มีต่อความเที่ยงแท้ของเรื่องราวสิ่งของที่อยู่ฝ่ายวิญญาณ และศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างที่เราได้รับมาโดยความเชื่อ ฐานะแห่งการปฏิบัติของอัครทูตนั้น ก็เป็นไปตามความเข้าใจและความชื่นชอบที่มีต่อความเที่ยงแท้แห่งแผนการบริหารที่นิรันดร์ของพระเจ้านั่นเอง เลือกอ่านข่าวสาร ในหนังสือหนึ่งและสองติโมเธียว เปาโลเน้นย้ำถึงความจำเป็นที่ผู้เชื่อทั้งหลายต้องรู้จักหลักความจริงอย่างครบถ้วน หนึ่งติโมเธียวบทที่สองข้อสามถึงข้อสี่บอกเราว่า พระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดของเรา ทรงมีพระทัยประสงค์ให้คนทั้งปวงได้รับความรอด และให้รู้จักหลักความจริงอย่างครบถ้วน หลักความจริงนั้นอยู่ในงานเขียนของเหล่าอัครทูตที่ได้ปลดปล่อยและหล่อเลี้ยงออกมา ทว่าผู้เชื่อส่วนใหญ่กลับยังไม่ได้รู้จักหลักความจริงอย่างครบถ้วน ดังนั้นปัญหาเกี่ยวกับหลักความจริง จึงไม่ได้อยู่ในด้านของอัครทูต แต่อยู่ในด้านของผู้เชื่อ การตกต่ำของคริสตจักรเป็นผลมาจากการเพิกเฉยต่อหลักความจริง วันนี้หลายคนที่อยู่ในศาสนาคริสต์ที่เป็นองค์กรตกอยู่ในความมืด เพราะพวกเขาขาดไปซึ่งการรู้จักที่ถูกต้องต่อหลักความจริง แม้เปาโลจะไม่ใช่หนึ่งในอัครทูตสิบสองคนที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเลือกในขณะที่พระองค์ทรงอยู่บนแผ่นดินโลก แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ได้เปิดเผยหลายสิ่งแก่เขา จากนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ได้ถูกบันทึกไว้ในหนังสือจดหมายทั้งสิบสี่ฉบับของเขา ซึ่งประกอบขึ้นเป็นส่วนที่สำคัญแห่งคำสอนของอัครทูตและพันธสัญญาใหม่ หลักธรรมของคริสเตียนที่เชื่อในหลักข้อเชื่อมูลฐาน ไม่เพียงประกอบด้วยคำสอนขององค์พระผู้เป็นเจ้าในหนังสือกิตติคุณเท่านั้น แต่ยังประกอบไปด้วยคำสอนของอัครทูตที่ได้นำเสนอไว้ในหนังสือทั้ง ยี่สิบเจ็ด เล่มของพันธสัญญาใหม่ การฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้าในวันนี้ คือการฟื้นฟูหลักความจริงอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในพระคำอันบริสุทธิ์อย่างครบบริบูรณ์ ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราไม่ได้เรียนรู้หลักความจริงโดยการเข้าเรียนในโรงเรียนสอนศาสนา แต่โดยการอ่านพระคัมภีร์ในทุกๆวัน ในหนึ่งติโมเธียวบทที่สองข้อสี่ เปาโลบอกเราว่า พระเจ้าทรงมีพระทัยประสงค์ให้คนทั้งปวงได้รับความรอด และให้รู้จักหลักความจริงอย่างครบถ้วน การที่ผู้เชื่อทุกคนจะเข้าเรียนในโรงเรียนสอนศาสนานั้น เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่บุตรของพระเจ้าทุกคนสามารถรู้จักหลักความจริงอย่างครบถ้วนได้ โดยการใช้เวลามาอ่านพระคำในทุกๆวัน ผู้เชื่อทุกคนมีศักยภาพที่จะบรรลุถึงการรู้จักหลักความจริงอย่างครบถ้วน การเปิดเผยอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในหนังสือทั้ง หกสิบหก เล่มของพระคัมภีร์นั้น ล้ำลึกอย่างยิ่ง การที่เราจะเข้าใจและตีความพระคัมภีร์ตามความหมายสำคัญทางภายในของพระคำนั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย ตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา คริสตศาสนศาสตร์หลากหลายสำนักได้ผุดขึ้นมา สถาบันและโรงเรียนสอนพระคัมภีร์มากมายได้ถูกก่อตั้งขึ้น และมีคำอธิบายพระคัมภีร์ถูกเขียนขึ้นมานับไม่ถ้วน ในสถาบันและโรงเรียนสอนพระคัมภีร์ส่วนใหญ่นั้น นักเรียนก็จะได้เรียนคริสตศาสนศาสตร์ ประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ และภาษาเฮบราย และภาษากรีกที่ใช้ในพระคัมภีร์ คริสตศาสนศาสตร์ของคริสเตียนในวันนี้มีแนวคิดหลักๆอยู่หลายสำนัก แนวคิดของสำนักทั้งหมดนี้ล้วนเกิดขึ้นจากวิธีการที่แตกต่างกันในการศึกษาพระคัมภีร์ ซึ่งหลายวิธีก็ขัดแย้งกับหนทางที่พระเจ้าทรงกำหนดในการตีความพระคัมภีร์ ตามความหมายสำคัญฝ่ายวิญญาณของพระคำนั้น เราทั้งหลายที่อยู่ในคริสตจักรท้องถิ่นต้องเข้าใจพระคัมภีร์ในแนวทางของการเข้าใจความหมายสำคัญฝ่ายวิญญาณของพระคำนั้น ในหนึ่งและสองติโมเธียว เปาโลเน้นย้ำว่าคริสตจักรทั้งหลายจำต้องมีคำสอนที่มีพลานามัย เพื่อผู้เชื่อทุกคนจะบรรลุถึงการรู้จักหลักความจริงอย่างครบถ้วน เราควรศึกษาพระคัมภีร์ตามหนทางที่พระเจ้าทรงกำหนด เพื่อเราจะช่วยเหลือวิสุทธิชนให้ต้อนรับคำสอนที่มีพลานามัย และรู้จักหลักความจริงอย่างดีพอ